ไอ้กั้วมันด่าผมเละเลย
ด่าว่า ไอ้กั้วนะด่ามึง
ลุง อ่ะเนี่ยลุงอ่ะยังคิดไม่ถึงไง
ไปท่าตีไม่วิ่งเลยไอ้เหี้ย เจอผู้หญิงขี้ใส่หัวด้วย <laughs> ไอ้เหี้ย ตีมาได้อ่ะ เต็มหัวเลย
ตีหัวเพื่อนไปดอกหนึ่งไอ้เหี้ย
เหรอ
ไม่รู้ใคร
ตายปะ
เรือซอสไรสัตว์
โหบูทมันจัดอะเมื่อกี้บูทโคตรมันอะ
มันบูทลมเป็นเหมือนกันไอ้เหี้ยฝั่งโน้นอะ
ลุงโดนเหรอ ลุงโดนบูทเหรอ
เปล่า
ออกเปล่าเลย
อ่ะเป่า632
มาไปหน้าคุกอะ
7899
ไม่อยากให้กูเหรอ
อย่า
แจกเลยเหรอ
แจกเลย
แจกเลยไอ้ออกแจกดิมานี่ดิมานี่มาหน้ารถกูมา
คนละตัวกัน ใครมี DX ธรรมดาปะ
มีไม่เป็นไร
เลข11ว่า
แล้วผมจะให้บอกความจริงพวกมันได้ตอนไหนเนี่ย
บอกความจริงเรื่อง
ตอนนี้มันด่าผมเละเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
มันนั่งด่าผมแบบผมอุดหูเลยลุง
ด่าว่า
โหมันสารพัดอะมันบอกมึงทำแบบนี้มึงเหี้ยไอสัตว์กูไม่อะไรอะโอ้โหสารพัดลุงไอ้กั้ว มันเสียความรู้สึกจริงนะลุงแต่คือผมก็ไม่ได้ไปโต้ตอบอะไรมันมากมายผมก็นั่งนิ่งๆให้มันด่า
เหลือเศษอยู่
แล้วผมก็ไม่ได้พูดนะว่าผมทำแบบนี้
เศษได้เพิ่งมาปะ
เขาชุบเพื่อน
แต่คือ
ด่าว่า
แต่คือผมไม่รู้จะพูดหรือระบายกับใครอ่ะลุงเพราะตอนนี้ผมเหลืออยู่แค่
ไม่อะไรของมึงมึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงด่าเรื่องอะไรมึงอะไรมึงทำอะไรเขาด่ามึง
คือก็มีเรื่องที่มีปัญหาที่ผมไม่ไปช่วยไงลุงที่ผมไม่ไปช่วยกับแก๊งอ่ะ
ไม่ช่วยอะไรมึงไปทำอะไรไม่ช่วยแก๊ง
ไม่ไปช่วยตีไม่ไปช่วยเขาตีอ่ะ
ตีใคร
ตีควีนอ่ะ
แล้วนครบาลก็ชุบด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่เขาชุบขวามือพี่
นครบาลไม่ชุบเยอะดูขวามือดิ
คือตอนเนี้ย
ไม่ชุบเยอะจัดเลยดูขวามือที่มันยืนชี้กันอยู่นะ
ที่ผมเข้าใจอ่ะคือ เหมือนลุงอ่ะจะปกป้องควีนถูกไหม
ลุงเมื่อก่อนไปพอแล้ว
ก็ไม่ได้ปกป้องอะไรขนาดนั้นอ่ะ หมายถึงแค่ว่ามันไอ้นี่อ่ะ ก็มันจ่ายเงินมาให้กูแล้วมันให้เงินกูใช้นู่นนี่นั่น
ใช่ใช่เหมือนว่าเราก็ไม่สมควรที่จะทำเขาถูกต้องไหมอ่ะลุง แล้วผมก็เห็นแบบที่ลุงเห็นไงแล้ว คือถ้าผมไปกับพวกนั้นอ่ะเหมือนกับผมก็ไปตีกับลุงด้วยอ่ะ
ไม่แล้วมันไปเก็บใครบ้างอ่ะที่กูเคยไปเก็บแล้วอ่ะมีบ้างไหม
มันก็ไปเก็บหลายแก๊งนะลุงแต่เหมือนกับว่าพอไปเก็บคุยแล้วคุยเขาจะไม่ให้ เหมือนเขาให้มาเยอะแล้วไงลุง
อ่า
แต่คือตอนที่ประชุมกันหน้าบ้านมันเนี่ยคือพี่โนหรือว่าโรเบิร์ตเขาก็พูดนะลุงว่ามันจะส่งผลกระทบในระยะยาวถ้าเราไปตีเขาในวันเนี้ย เขาก็เข้าใจอ่ะ
อืม
คือตอนเนี้ยมันก็ถามผมผมก็ไม่บอกมันไงลุงว่าคือ เรื่องทั้งหมดมันเป็นยังไง
อ่า
เออไอ้กั้วมันด่าผมเละเลย
ด่าว่า ไอ้กลัวนะด่ามึง
ลุง อ่ะเนี่ยลุงอ่ะยังคิดไม่ถึงไงแต่มันถึงผมแล้วเนี่ยมันเป็นไปแล้วอ่ะมันทำให้ผมต้องไม่ไหวเนี่ยต้องโทรหาลุงอ่ะ
อ่า มันด่ามึงว่าอะไร
โอ้โหเอาให้ข้าวมันก็บอกว่ากูแบบ มึงอ่ะป่วยมึงมีความคิดแบบเนี้ยมึงป่วยมึงอะไรประมาณเนี้ย
แล้วเขามันด่ามึงแค่มึงไม่ได้ไปช่วยตีควีนแค่เนี้ย
ใช่คือผมอ่ะคือตอนที่เขาจะถามคือ เขาจะไปเคลียร์ปัญหากันอ่ะผมก็พูดไปว่า ไปเลยไม่ใช่ปัญหาของกู
อืม
เออ ทีนี้มันก็บอกว่าผมมาเห็นแก่ตัว
อืม
ผมป่วยอะไรอย่างเงี้ยผม
อืม
มันพูดเยอะมากลุงผมต้องอุดหูไม่ฟังอ่ะผมทนฟังไม่ไหวจริง
อืม น่าสงสารนะมึงอ่ะ
ๆผมคือ ผมไม่รู้จะพูดยังไงไงลุงผมว่า
เอ้ยจอดหน้ากาก
ผมก็ไม่ได้บอกพวกมันนะว่า
ถอดหน้ากากด้วย
เออว่า
ไม่ถอด
ลุงบอกผมมาแบบนี้แบบนี้
ก็ทำต่อไปไม่ต้องบอกแค่นั้นเอง
ทำต่อไปอีกอะนะลุง
อืม
แต่ตอนเนี้ยเขาจะโดนนครบาลตีแล้ว
เขาบอกว่ามันไอ้นี่
เดี๋ยวผมจะไปช่วยเขา
มันชุบแล้วมันไปกลางไปเลเวลนะบอยเขาไป reset level ให้ไวกว่ามันนะ
ฮัลโหลลุง
อะไรนะนครบาลอะไรนะ
ตอนเนี้ยเขาจะโดนนครบาลตีแล้วผมจะไปช่วยเขา
ใครจะโดนนครบาลตี
เห็นเขาบอกว่าพี่สมมั้ง
ไม่หมายถึงใครจะโดนนครบาลตี
พี่สมอ่ะพี่สมเขาบอกว่านครบาลมารอเขาหน้าคุก
ไก่เหี้ยแล้วไม่ใช่ไอ้โง่ มึงมั่วแล้ว
ก็เห็นพวกมันแห่ไปกันเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอลุง
ไปเลเวลต้องช่วยต่อ
แล้วคือลุงเมื่อไหร่จะกลับมาเนี่ยคือตอนเนี้ยผม ขาเหมือนผมขาผมหักไปข้างหนึ่งแล้วลุงตอนเนี้ย
กูน่าจะไปยาวแล้วแหละ
อ้าว ไปไหนอะลุง
ไปไหนก็ได้
คือลุงจะไม่กลับมาแล้วเหรอ
ไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อน
คือตอนเนี้ยขาผมหักไปข้างหนึ่งแล้วลุงผมเดินกระเพกแล้วถ้าไม่มีไทยช่วยพยุงอ่ะผมคงต้องคานแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เออมึงก็คานไปดิไอสัตว์ จะไปยากอะไรล่ะ
เอาเพื่อนเราอีกคนนะ
คือยังไงตอนนี้ก็ยังไม่ต้องบอกความจริงอ่ะลุง
ครับยาอยู่ครับยาอยู่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใช่
โอ้ ก็คือเอาเหมือนเดิมแบบที่คุยกันไว้เลยใช่ไหมลุง
อืม
โอเคครับ
เดี๋ยวจะไปหากูทำธุระอยู่
ไปหาที่ไหนครับ
เออเดี๋ยวกูไปหาเดี๋ยวกูว่างเมื่อไหร่กูโทรไปหา
โอเคครับ
ไอ้เชี่ยนี่เหมือนตอแหลอะ คนอย่างไอ้กั้วนะจะด่ามึงป่วยอะ ไอ้เหี้ย
2.5 ล้าน
เฮ้ยไอจีมาเล่าให้กูฟังโอ้ยเหี้ยไอจีมาเล่าให้กูฟังว่าตอนนี้มันไม่ไหวแล้วเว้ยโดนแบบคนในแก๊งรุมด่า
สรุปมา
ว่าป่วย ไอ้กั้วด่าว่าป่วย กูก็ยังงงอยู่ไอ้เหี้ยไอ้กั้วเนี่ยนะ เดี๋ยวต้องไปคุยกันอีกทีหนึ่ง
อารมณ์ประมาณแบบไอพี่จีพี่ป่วยปะเนี่ย
เฮ้ยแต่ก็โอเคแล้วนะรู้สึกว่าถ้าไอจีมันมาบอกแล้วแสดงว่าไอจีมันโน้มน้าวใครไม่ได้แล้ว ถึงแล้วแหละ ที่เราต้องสลายโตกันอะ ถึงเวลาที่กูต้องหมดไม่หมดห่วงแล้วหมดห่วงแล้ว
แต่ตอนเนี้ย เราจะรอดจากเลเบลหรือเปล่าเนี่ย
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรง